ชิบหายแล้ว
แล้วเบียมเลยดิ่งแล้ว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 โอ้
ตายห่าแล้วไอ้จอร์ด
ไหวไหวเบี้ยไหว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 
ไหวส้นตีนเลยล่ะมันถึงพื้นแล้วน้อง
เอาไงดี
ไอ้จอร์ดออกขวาจอร์ดออกขวา ไอ้จอร์ดไปลงรถโล่ง
มอไซค์ต้องมีมอไซค์อยู่ เฮ้ยมันยังไม่ได้ปืนพี่มันไม่ได้ปืน พี่มีปืนเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
จะมีอีกกระบอกหนึ่งมีกระบอกหนึ่งมีกระบอกหนึ่ง
ขอกระบอกนึงขอกระบอกนึงโอเคโอเคโอเค เอาล่ะเล่นได้เลยนะ พี่มันเยอะนะเข้าเลยเหรอ
ไอ้จอร์ดขับรถป่วนได้ไหม
มันเยอะมากเลย พี่ต้องถามว่าปวดตรงไหน สวย สวยพี่สวย จากทีมงานเปล่า สวยเบี้ยสวย สวย
มาดิ
สวยเบี้ยปวดดูปวดดูสวยเบี้ยสวย สวย
นี่ไงตัวนี้ มาดิ
สวยเบี้ยสวย ไปก่อนเบี้ยข้างหลังข้างหลัง
มาดิ ข้างหลังไอ้จอร์ดไปดิไปเข็บขับรถไปดิน้อง อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
โอเค
อย่าให้มันรอด
รถอยู่ไหนเบี้ยจอดตรงไหนเอารถจะไป มันไปไหนเบี้ยมันไปไหน
ดาว
สวย
มาดิ
ให้มัน เอาให้มันเอาให้มัน
รักเบมนะครับ FC นะครับขอบคุณครับ
รักพี่เอ็มม FC นะคะพี่เอ็มมะ
เอามัน
มีไหมมีไหมมีไหม
มีอีกไหมเอามาดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป
เอ๊ะมันมีอยู่หอนาฬิกาเมื่อกี้มันจะไปหอนาฬิกาด้วย
เดี๋ยวเนี่ยมึงฟาร์มก่อนดิน้อง
ไป อะ
แล้วมึงไม่พากูฟาร์มก่อนล่ะ
อ๋อตรงข้างในเหรอโอเค
กูยังไม่มีของเลยน้องกูมีแค่ปืนกระบอกเดียวเนี่ยไอเวนพากูไปแล้ว
เหมือนกันมีกระบอกเดียวเหมือนกัน
มึงก็ใจร้อนเกินน้องมึงใจเย็นดิน้อง
ไอ้ อ้าวเบียร์โดนต่อตัวเบียร์มันจะมามันจะมามันจะแล้วมันจะตามอ่ะ ไม่มีอะไรเลยจอร์ดอ่ะ
เดี๋ยวไปชุบก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ ไปกลับไปวงฟ้า
เดี๋ยวดูคนให้ครับดูคนให้
เฮ้ยมีคนกด supporter ด้วยขอบคุณครับ อาริกาโตโคไซมาขอบคุณครับผม ขอบคุณชื่ออะไรนะเมื่อกี้ดูไม่ทัน เวอร์จัดลงมาได้7 kill สวย ยอดเจอจับ3มายอด
เอ๊ะยังไม่เจอเลยตอนเนี้ย หายหมดเลย ไม่เจอเลยครับ นี่ตรงนี้มีครับ
สวย
พี่จอดยืนน่ะ
โอเคน้อง สวย อย่างนี้ก็สบายใจแล้วพี่มีชิปนะน้อง2 อัน
อุ้ย อุ้ย
เลือกเอาจะเล่นปืนอะไรน้อง
เดี๋ยว ยังหาปืนไม่ได้อ๋อตัวนี้ได้ M11 M14 อยู่ขอ
โอเค โอ้ยากูเก็บมาทำไม 12 กล่องเนี่ยเอายาป่ะน้อง
ว้าว ไม่ต้องควงมาดียาวครับเอาครับ
มาดิมาดิ
แป๊บนึงครับ เก็บไว้ดอกแป๊บครับ
นี่เลยนะ
ว้าวรวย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 โอเค
วางไปแล้วน้อง แล้วตัวนี้มีจับ3ด้วย
คำถามมีแล้วครับ
โอเคสวย
ไม่มีไม่ให้พี่หรอกครับ
สวย
พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
อ้าวมันเป็นคนอย่างเงี้ยน้อง
พูดเล่นเฉยๆครับแค่เล่นนะรักกันบอกจริงอยากเล่น
ไป ขึ้นแกนไวมากเลยขอบคุณครับ ตามเม้นดันราคาแกนให้หน่อยค่ะอะไรอ่ะดันราคาแกนกี่บาท ดันราคาแกนกี่บาทไม่รู้เหมือนกันต้องทักมาในให้แอดมินต้องให้แอดมินดูให้ พี่แดงแป๊ดตึงมากเลยอยากเล่นขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามเพจพี่เอ็มรบกวนติดตามเพจพี่เอ็มหน่อยนะครับตอนนี้เพจพี่เอ็มผู้ติดตามจะ790,000แล้วนะฝากติดตามพี่เอ็มหน่อยนะที่น่ารักทุกคนนะ ฝากติดตามพี่เอ็มด้วยนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมใครที่ยังไม่รู้จักพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มชื่อว่าพี่เอ็ม fmp tv หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าราชาแดงแป๊ดนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับผมใครเคยได้ยินชื่อพี่ก็ฝากติดตามพี่เอ็มด้วยนะครับผม
เรียมีวอเรียปะทะ เรียปะทะจากไอ้วอ มีปะทะแน่นอน
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับผม
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
หวัดดีครับ
ดีครับ แดงแป๊ดครับ แดงแป๊ดครับน้อง เนี่ยโทษฐานที่เปิดพี่
คิดว่าอยู่บนบ้านแล้วไปโดนยิงหัวว่าอย่างนั้น คิดผิดไหมคิดผิดคิดใหม่นะครับที่นี้ยามกันนี้แหละ
สวย
ไม่ได้เก่งแม้แต่นิดเดียว
สวย
มอเตอร์อยู่นี่ครับ ไม่มีเหรียญเลยพี่เปิดเลย
โอเคน้อง เฮ้ย
สวัสดีครับพี่อาชราพรอุ้ยใกล้ๆก็มีเอาใกล้ๆก่อน
เอารอกูด้วยดิน้องสวย
เฮ้ยยิงก่อนไหม
ยิงก่อนดีกว่า
ยิงได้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 ได้ได้โล่งเลย
ดาวหนึ่ง
มันกำลังจะช้าครับมันกำลังจะช้าครับพี่
จอ
ที่คนซ้าย
อ้าวมันน่าหลบกูไอ้เวน
มาแดงลายมาแดงเลย
นี่ไงแดงแป๊ดนี่ไงลาดกูหรอแดงแป๊ดไปดิ ลาดใครไม่ลาด
อ๋อมันร้านใช่ไหม
ใช่มาลาดพี่น้อง
ใช่มันร้านพี่เอ็ม
มาลาดราชาแดงแป๊ดอย่างนี้ก็โดนน็อกไปดิน้อง
พี่ลงมาลงมาลงมา ร้อย
เรียบร้อย มาดิ
ขับมาทำไม
มาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา <laughs> รู้จักเป้าราชาแดงแป๊ดอ่ะน้อง แต่รู้สึกว่าคนดูจะไม่กดติดตามเลยนะ ทำไมผู้ติดตามไม่ขึ้นเลย
เออทำไมไม่ กดติดตามให้งานแล้วกดติดตามไม่ได้ผู้ไม่ติดตาม50
ใช่
คนนะ
ผู้ไม่ติดตามพี่เอ็มเยอะหน่อยแต่ไม่ติดตามเลย
อ๋อพี่มันตุยไปแล้วพี่ต้องเปิดใหม่
งงมากเลย คนดูไม่กดติดตามได้ยังไง ทุกคนกดติดตามให้หน่อยได้ไหมครับพี่เอ็มวายเราคนดูกดติดตามให้พี่เอ็มหน่อยครับให้ราชาแดงแป๊ดหน่อย
Mission accepted.
กดติดตามให้กับราชาแดงแป๊ดหน่อยครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
มันจะมาเก็บของเราพี่มันจะขโมย
เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับ
อ้าวอยู่ไหนวะ อ้าว อะไรของมัน พี่เปิดต่อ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  รอแป๊บเดี๋ยวเปิดแป๊บ
ฝากติดตามให้กับราชาแดงแป๊ดด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เพจพี่เอ็มผู้ติดตามจะ
Hitless mission accepted.
790,000จะ 790,000 แล้วใครกดติดตามแล้วคอมเมนต์มาคุยกันมา ใครกดติดตามพี่เอ็มแล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับ ใครกดติดตามพี่เอ็มแล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับ ใครกดติดตามพี่เอ็มแล้วคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเดี๋ยวพี่เอ็มจะแนะนำตัวนะฮะ แล้วก็จะบอกเวลารอบ stream นะครับผมให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบกันนะครับผม พี่เอ็มนะครับผมชื่อพี่เอ็ม fmp tv หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าราชาแดงแป๊ดนะครับ พี่เอ็ม stream ทุกวันนะครับ6โมงเช้านะครับผม6โมงตรงถึงประมาณเที่ยงนะครับผมแล้วก็รอบที่2นะครับ stream ตอนเย็นนะครับผม5โมงเย็น5โมงเย็นหรือ5โมงเย็นหรือ6โมงนะครับผม stream ประมาณ3ชั่วโมงครับคนดู stream ประมาณ3ชั่วโมงครับ
รายการต่อเลยครับพี่เอ็ม สวย
นี่ประมาณ3ชั่วโมงเนาะ
นะครับรถพวกพี่มันยากหน่อยน้อง
ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับรู้จักมานานแล้วขอบคุณครับไม่บางคนไม่รู้จักไงบางคนแบบเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ย บางคนแบบเอ้ยไอ้นี่ใครวะหัวแดงๆมีนงมีหนวดด้วยมันคือใครวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนดูยังงงอยู่ไง พี่ก็คือพี่เอ็มนะครับราชาแดงแป๊ดที่ทุกคนเรียกกันนะครับผมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับ อย่าลืมส่งดาวฟรีให้พี่เอ็มด้วยนะครับตอนนี้เพจพี่เอ็มมีดาวฟรีนะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามพี่เอ็มเฮ้ยทุกคนเพจพี่เอ็มมีดาวฟรีนะครับ35ดาว50ดาว175ดาวส่งดาวฟรีเป็นกำลังใจได้เลยครับกดไปที่ปุ่มดาวตอนนี้ทุกคนครับ 2,700 คนดูครับกดไปที่ปุ่มดาวตอนนี้ครับมันจะขึ้นฟรีดาว35ดวง50ดวงและ75ดวงถ้าของใครขึ้นแบบไหนก็แล้วแต่กดส่งดาวฟรีได้เลยมันคือดาวฟรีไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว กดไปที่ปุ่มดาวตอนนี้เลยครับกดไปที่ปุ่มดาวตอนนี้เลย มันคือดาวฟรีนะครับทุกคน
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
มันคือดาวฟรีนะครับน้อง ส่งดาวฟรีเป็นกำลังใจได้เลยนะครับ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ติดตามแล้วครับขอบพระคุณครับ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
รายงานตัวครับขอบคุณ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 ทุกคนด้วยนะครับผม
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
คนจะหมดแล้ว
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
มันเหลือตัวเดียวน้อง
มันก็จะขับรถชนเราพีม
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
เอ้า กูจะยิงรถมันไอ้บ้าเอ้ยเป้าไปล็อกมันไม่ได้เอา skill มา เป้าไปล็อกตัวมันเฉยเลย
คนจะเจ็บว่า
สภาพ
ขอพระ